วันนี้เราจะมาพูดถึงสี และข้อมูลที่มากกว่าแค่ชื่อสี ที่อยู่บนฉลากสีน้ำ นี่ก็เป็นสีต่างๆแต่ละยี่ห้อที่นำมาให้ดูนะคะ มาดูกันที่หลอดแรก หลอดแรกเป็นสียี่ห้อชินฮัน ชื่อสีอัลทรามารีนนะคะ เดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่ง ซูม นี่ตรงนี้นะคะ สีอัลทรามารีน ส่วนใหญ่ชื่อสีก็จะสอดคล้องกับพิกเมนต์สีที่อยู่ในหลอดนะคะ มาเช็คพิกเมนต์สี อันนี้เป็น PB 29 ส่วนอันนี้ก็ชื่อสีเดียวกันนะคะ French Ultramarine Blue เป็นยี่ห้อเซรินิเย่ เรามาดูพิกเมนต์สี PB 29 และ PV 15 PB ก็คือ Pigment Blue นะคะ PV ก็คือ Pigment Violet ของเซรินิเย่ก็จะผสมม่วงไปนิดๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชื่อสีเดียวกันเนี่ย แต่ละยี่ห้อก็อาจจะใช้พิกเมนต์สีที่แตกต่างกันไปนะคะ มาดูสีน้ำเงินอีกอันนึงนะคะ ของแวนโก๊ะ ชื่อสี Prussian Blue นะคะ เรามาดู pigment ใช้ PB 27 ส่วน Prussian Blue ของชินฮัน มาดู pigment กัน pigment อันนี้จะไม่เหมือนกันละ เป็น PB 15 ส่วน 3 นะคะ ดังนั้นเวลาเลือกซื้อสีจะให้ดีก็ดูรหัสสีไปด้วยก็ดี เพราะว่าจะได้มั่นใจว่าสีที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่ซ้ำกัน มาดูอันนี้บ้าง สีเหลืองค่ะ สีเหลืองของชินฮันอันนี้นะคะ ชื่อสี Permanent Yellow Deep รหัสสี PY 83 Pigment Yellow 83 ส่วนอันนี้นะคะ ยี่ห้อโฮบายของญี่ปุ่นนะ ชื่อสี Permanent Yellow Deep เหมือนกัน มาดูสีข้างในหลอด เดี๋ยวรหัสสีอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะคะ รหัสสีไม่เหมือนกัน เป็น PY 74 ผสมกับ 83 ส่วนยี่ห้อชินฮันจะเป็นสำหรับชินฮันเป็น 83 เพียวๆเลยนะคะ ก็มีแตกต่างกันไป มาให้ดูอีกหน่อย อันนี้เป็นชินฮันนะคะ Yellow Green นะคะ ชื่อสี Yellow Green มันก็ส่วนใหญ่ก็จะผสมระหว่างเม็ดสีสีเหลืองและสีเขียว นี่ PY3 แล้วก็ PG7 ต่อไปของ Sennelier ค่ะ เฉดเดียวกัน Bright Yellow Green ก็ผสมเม็ดสีเหมือนกันเป๊ะเลย อันนี้ซื้อมาทำไมเนี่ย ซ้ำกัน แต่เอาเถอะมันเป็นคนละเกรดนะคะ เจ้าตัวชินฮันนี้จะเป็นเกรดสตูดิโอราคาย่อมเยาขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้เกรด artist ก็จะแพง สุดท้ายเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างสุดท้าย ชินฮันชื่อเดียวกันนะคะ ชินฮันกับ Sennelier Crimson Lake จะมาดูรหัสสีกัน เจ้าตัวนี้ อันนี้ไม่เหมือนกันเลย ของชินฮันนะคะ PR Pigment Red 83 แล้วก็ PR 63 ส่วนเจ้า Sennelier นะคะ PR 209 PR 146 PR 206 ผสมกันไป เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้มันคืออะไรนะคะ อันนี้มันคือ ความโปร่งใสของสี ปกติสีน้ำจะมีคุณลักษณะก็คือ ไม่ใช่โปร่งใสสิโปร่งแสงนะคะ อันนี้ถ้าเป็นแบบ สี่เหลี่ยมธรรมดาเลยนะคะ ก็จะถือว่ามีความโปร่งแสงเยอะ ถ้าเป็น สี่เหลี่ยมที่มันแบบ สี่เหลี่ยมสีดำอ่ะ มันก็คือจะมีความทึบแสง เดี๋ยว หาตัวอย่างสีน้ำที่มันทึบแสงนิดนึงให้ดูนะคะ มีไหมนะ อันนี้นะคะ อันนี้สีดำเลย ก็จะมีความทึบแสง เป็น Cobalt Violet Light Hue ทึบแสงแบบนี้นะคะ ก็เป็น หลักสำหรับเอาไปดูนะ อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำแถม เวลาที่ซื้อสีเคยเห็นตรงนี้ใช่ไหม บางยี่ห้อเป็นดอกจัน บางยี่ห้อเป็นดาวนะคะ นี่คืออัตราการ ซีดจางเขาเรียก Light Fastness นะคะ ก็คือเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย สีมันจะ ซีดจางลงบ้างไหมนะคะ เมื่อเราเอาไประบายแล้วนะ อันนี้ก็คือ มีความซีดจางระดับกลางๆ อันนี้อาจจะประมาณหลัก10ปีนะคะ ก็สีก็จะเริ่มซีด แต่ว่าถ้ายี่ห้อที่แพงๆ เขาก็จะมี Light Fastness ที่ใช้เวลานานนะคะ อย่างตัวนี้เอามาให้ดู อันนี้จะเป็น3ดอกจัน ก็คือระยะเวลาแบบเป็น100ปีนะคะ 100 ปีขึ้นไปนะ บางท่านก็บอกว่าถึง 200 ปีเลยทีเดียว สำหรับแวนโก๊ะนะคะ เขาจะไม่มีดาวไม่มีดอกจันเขาจะมีแบบ เลขเป็นบวกมาให้ ส่วนใหญ่จริงๆแล้วก็จะมีแค่ 1 ถึง 3 เท่านั้น ไม่แน่ใจว่าแบบยี่ห้ออื่นอ่ะจะแยกละเอียดเป็น 1 ถึง 5 หรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันที่เรามี 3-4 ยี่ห้อเนี่ย ก็คือมี 1 ถึง 3 ดาวเท่านั้น
ประมาณนี้สำหรับการอ่านฉลากสีน้ำคร่าวๆนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะ